สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกัน นี่จะเป็นเจ้าเป็ดกาบกาบ เหมือนจะดูว่า เอ้ย เราจะมาดูว่า เป็ดนี้จะได้สีอะไร โอ้โหเขาติ๊กมาให้แล้วแสดงว่าสีเขียวแน่เลย นี่ว้าวเจ้าเป็ดสีเขียวนี่เปิดสวิตช์ตรงนี้สีส้ม อู้ถ้าได้สีเหลืองนะแจ่มแน่เลย โอ้โหว่ายน้ำมีไฟใช่ว่ายน้ำไหมเนี่ยอุ้ยน่ารักมากเลย ต่อมาเราจะมาดูเจ้า dragon มังกร Rabbit กระต่าย Monkey สีฟ้า สีชมพู เจ้าหมาสีแดง หมาใส่แว่น หมาหน้าย่น หมาลายสีน้ำเงิน เจ้าหมา ก็ซิล่า ไดโนเสาร์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย น้องชีต้า